ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมนะครับมาแนะนำนะครับวิธีการครับเปลี่ยนชื่อเครื่องครับให้ตัวเครื่องที่เป็น MacBook นะครับหรือว่าเป็นตัวเครื่อง Mac ทั้งหมดนะครับ สามารถนะครับตั้งชื่อเราเองได้ เวลาที่กรณีที่เครื่องอื่นจะ AirDrop มาหาเรานะครับ มาดูวิธีการครับว่าทำยังไงนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ของชื่อเครื่องเราเนี่ยที่เราส่งไปเนี่ยจะเป็นชื่อเป็น UFun ใช่ไหมครับ ให้ไปที่เมนู Apple นะครับซ้ายบนนะครับ แล้วก็ System Preference นะครับ หลังจากนั้นครับไปดูทางคำว่า Sharing ครับ จากชื่อเดิมเนี่ยชื่อเครื่องจะเป็น UFun ใช่ไหมครับ เราสามารถปาดตัวหนังสือนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นตรงนี้ได้ครับ เป็นชื่อที่เราต้องการตั้งนะครับ แล้วก็ปิดนะครับหน้าต่างสีแดงไปนะครับ ปุ่มสีแดงปุ๊บ เรามาดูครับว่าเวลาที่เราจะ sharing หาคนอื่นเนี่ยนะครับ ชื่อเราที่คนอื่นเห็นก็จะเป็นชื่อนะครับ ตามที่เราเปลี่ยนชื่อตรง sharing เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตได้จากเวลาที่เราจะต้องการทำการ AirDrop นะครับนะครับ ตรงนี้นะครับจะเห็นชื่อเครื่องคนอื่นใช่ไหมครับ เช่นกันครับ ชื่อคนอื่นจะเห็นเราเป็นชื่อที่เราตั้งเรียบร้อยนะครับสำหรับที่ง่ายต่อการค้นหาชื่อเครื่องของเรานะครับ วิธีการก็มีดังนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ